มื้อนี้สิพามาเฮ็ดหมกกุ้งขาวสดสดหอมใบตองสูตรบ้านบ้านเด้อพี่น้อง พี่น้องอยากกินนำผมบ่ครับ ตั้ม ครัวบ้านทุ่งสิพาเฮ็ด ตามไปเบิ่งกับผมเลยครับ
ครับพับลงมาเนี่ยครับต้องให้น้ำปลาร้าออก
หอมฉุย
โอ้หอมครับผม
อืม
โอ้สุกแล้วครับเนี่ยพอดีขึ้นครับ
หอมออกมาเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ครับมื้อนี้ตั้ม ครัวบ้านทุ่งสิมามาเฮ็ดไอ้หมกหมกกุ้งนะครับกุ้งที่เราได้ครับเขาล้างทำความสะอาดนะครับแล้วเขาก็เอาเส้นล้างออกนะครับเนี่ย
ผมจะนำกุ้งสดทำความสะอาดแล้ว แช่น้ำโซดาและน้ำแข็ง ทิ้งไว้สิบนาที
กุ้งขาวประมาณโล โลสามขีดครับอันนี้เราทำความสะอาดแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยเอาเอาเอาเส้นหลังออกเอาเส้นอันนี้ออกหมดแล้วครับล้างทำความสะอาดด้วยเกลือหมดแล้วครับ มันคล้ายๆเครื่องอ่อมครับตัวนี้นี่ครับนี่ตะไคร้ห้าหัว หอม สิบครับเนี่ยหอมสิบแล้วก็ ผักอีตูเราปลูกนี่นะครับเก็บมาเหี่ยวแล้ว นี่ครับผักอีตู ใบแมงลักนะครับประมาณหนึ่งหนึ่งกำมือเนาะ ใส่ยอดไปเลยจะหอม พริกลูกโดดเนี่ยเราใช้อ่านี่ครับ ลูกโดดเราจะใช้ในการหมก ส่วนหอมเราใช้นะครับ เล็กใหญ่ปนกันประมาณเจ็ดเจ็ด แล้วก็พริกพริกแดงเราใช้แปดนะครับแล้วเผ็ดมากครับนี่
หอมแดง แดงเดียวครับ แน่นๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
พริกลงไปนะครับพริกกับตะไคร้เนาะหอมแดงลงไปเราใส่เกลือมันนิดนึงครับเราก็โขลกครับ ครับตำแหลกประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เนาะตำแหลกทีนี้เรามาปรุงดูขั้นตอนวิธีการปรุงกันครับ นี่หอมห่อสีหั่นใส่หมกแล้วครับ เป็นชิ้นใหญ่ๆครับนี่เออเป็นชิ้นยาวๆครับเนาะ พอห่อสีหั่นใส่ตอนหมก ครับ หั่นดอกลงไปเนาะครับ นะครับ อันนี้มันที่หอมครับ เป็น ผักอีตูห่อนี่ครับนี่ เขาก็จะหั่นถ้า หั่น หั่นใบมันจะได้หอม อันนี้ลูกโดดเขาใส่เป็นเป็นเม็ดนี่นะครับเนี่ย นี่ครับเครื่องห่อครับนี่ ใส่เครื่องลงไปนะครับทีนี้ เราต้องไม่ใส่เครื่องเยอะเท่าไหร่เพราะกุ้ง เดี๋ยวมันเผ็ด ตามด้วยมันกุ้งครับเนี่ย มันกุ้งเราแยกไว้เนาะเนี่ยครับเราใส่ลงไปด้วย ใส่มันกุ้งไปหมกมันจะได้ มันๆครับ น้ำปลาร้าหนึ่งทัพพีครับนี่ น้ำปลาร้าหนึ่งทัพพี ผงปรุงรสหนึ่งช้อนครับ ซีอิ๊วขาว เพิ่มความหอมนิดนึงครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ น้ำปลานิดนึงครับ ประมาณครึ่งช้อนเพราะเราใส่ปลาร้าไปแล้ว แล้วก็ตำเครื่องเราใส่เกลือนิดนึงแล้วในใน คนนะครับ มันไม่คาวเท่าไหร่ครับนี่กุ้งมันไม่คาวมันเป็นกุ้งสดก็เลยอ่าเครื่องมันต้องเยอะเท่าไหร่ก็ได้ครับนี่ พอใส่ให้มันหอมเนาะเครื่อง ไม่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 เน้นเครื่องเท่าไหร่ เครื่องที่ว่าเราเตรียมไว้ปุ๊บไปเลย
ใส่ผักอีตู่
เครื่องอ่อม
หอม
ใช่หอม
พริก
ตูแล้วก็พริกลูกโดดเราเนี่ยครับ นี่ ใส่เพื่อเพิ่มความหอมเข้าไปครับ คนอีกรอบหนึ่งครับเมื่อกี้เราคนให้มันละลายแล้วก็ชิมรสดูแล้ว ได้ความนัวปลาร้าแล้ว โอ้กระมังน้อยเกินไปเนาะ เอาให้น้องนี่ครับ ทีนี้เราเอาเพิ่มความหอมเข้าไปเพิ่มสีสันเข้าไป
หอมขึ้นมา หอมผักมากแล้วก็ปลาร้า
อืมหอมปลาร้าหอมผักหอมเครื่องครับ ทีนี้เราไปเตรียมใบตองมาหมกกันดูวิธีต่อไปเลยครับ นี่ครับ นี่ใบตองใบตองเรามา เรามาย่างไฟก่อนนะครับเนาะให้มันไม่แตก ครับเราจะไปไปห่อจะไม่แตกครับนี่ มันจะได้ไม่กรอบนี่ครับ ห่อเล็กๆก็พอ
อืม
ห่อใหญ่มันห่อยาก
ตัวกุ้งมันตัวใหญ่ด้วยไง
กุ้งมันตัวใหญ่ นะครับ
ขั้นตอนนี้ผมจะใช้การแยกห่อเป็นห่อเล็กๆห้าห่อ เบิ่งวิธีห่อตามผมได้เลยครับ ห่อเสร็จแล้วผมจะนำพาขึ้นไปย่าง บนเตาถ่าน ใช้ไฟอ่อนอ่อนถึงปานกลาง ย่างประมาณสิบห้านาที
อันนี้เราใช้ ใช้ไฟอ่อนๆเนาะ
ใช่ไฟไฟอ่อนไฟไฟแรง
ไปเรื่อยๆโลสามขีดเนาะ
ใช่ โลสามขีดได้ห้าหมกอืม
ได้ห้าหมก
จุดไป
หอมฉุย
โอ้หอมครับผม
อืม
โอ้สุกแล้วครับนี่พอดีจริงครับ
อืมเฮ้ย
นี่ครับ น้ำมันไม่ออกแล้วครับ สุกหอมพอดีครับนี่หอมปลาร้าเนาะ หอมปลาร้าครับ หอมผักอีตูครับผม
อืม
มีเทรวมกันครับ เทรวมกันแต่ตอนตอนหมกก็ต้องแยกกันหมก นะครับคุณผู้ชมครับ ครับผมวันนี้เขาเฮ็ดเฮ็ดอันเฮ็ดในก่อน
หมกกุ้ง
ครับมันนี้กุ้งไอ้ หมกกุ้งลาวอีสานบ้านเฮาครับใส่ปลาร้านะครับเนาะ ครับเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องกินน้ำกันครับผม ลาวอีสานบ้านเฮาครับ หมกใส่ปลาร้าคือจังสูตรหมกบะซิ่วหมกหยังครับ ครับหอมครับ อืม
เฮ้ยมีลูกเอาลูกโดดไปกินด้วยนี่
อืมใช่
อืมผัก
กินข้าวกันนะครับพี่น้อง ครับ กุ้ง กุ้งเป็นตัวด้วยครับ อืม
หอมลูกโดดเลยนะ
อืมหอม แกมด้วยผัก ไอ้ยังก็ ตัว
อืม
ตัวผู้ครับพี่น้อง
อืมคะน้าโคตรอ่อน
อืม เข้ากัน โอ้หอมเนาะ หอมเนื้อหวาน เหมือนเหมือนผมกับเมียเฮ็ดอันนั้น เฮ็ดลาบนี่พี่น้องเฮ็ดลาบเฮ็ดลาบแล้วหมก หมกใส่ใบตองมันมันแซ่บ มันหวานเนาะมันหอมเนาะ ผมก็เลยเฮ็ดเฮ็ดหมกหมกลาบแบบอีสานเฮานี่ครับผม หมกเราอ่าลองมาเฮ็ด หมกอีสานเอากุ้งขาวมาเฮ็ด หอมใบใบตองครับ
หอมผักอีตู
อืม
หอมพริก
จำน้ำครับ นี่ครับ ผักคะน้าครับนี่เขาห่อ
ใส่พริกเข้าไป
ห่อใส่พริกใส่ลูกโดดเข้าไปครับนี่ อืม กินกันพี่น้องครับแซ่บๆ
เคี่ยวผักตาม
มันจะได้รสชาติของไอ้ ปลาร้านะคุณผู้ชม ปลาร้ามันสิหอมเนาะ หอมนัวเขาเนาะหวาน กุ้งเด้งดี
ผักก็หวาน
อืม
ผักในหมก
อืม
อืม
สดน้ำพี่น้อง
ผักเส้นดอง อร่อยนะ
ยอดคะน้าอ่อนเลยครับนี่
อร่อยมาก
ยอดคะน้าอ่อนกินกับ เห็นเขากินกับอะไรนะกับกุ้งเนาะ
กุ้งแช่น้ำปลา
แช่น้ำปลานี่เรามาทำกินกับ หมกกุ้งครับผมหมกกุ้งเราลาวบ้านเรา อืม
พี่ลองผักเสี้ยนดองดิ
อ่ะ
โคตรแซ่บ
อืม กินคู่กันครับนะครับเนี่ย สมผักเสียนดองครับนี่ พอแล้วดองเองครับนี่สมสมผักเสียนดอง คู่กันเข้ากันขนาด อืม จ้ะ น้องมากินน้ำกันครับ อืม เป็นเป็นไงผ่านไหมสูตรนี้
ผ่านผ่าน โอ้ย
โอ้โคตรหวาน
อืม
อืมเนื้อกุ้งหวาน
ถ้าเพิ่มผักอีกนะ ดีเลย ผักก็หวานในเนี้ย ผักที่เราหมกไว้อะ
อืม หอมไง
เออ
ต้นหอมครับพี่น้องต้นหอมมันหวาน
ผักอีตู่ก็หอม ได้ประโยชน์จากผักด้วยกินไหม
ครับ มีประโยชน์กับผักไม่เผ็ดครับผม
อืม
กินง่าย สดน้ำแซ่บครับพี่น้องน้ำมันนัว มันจะกับว่าไทยมันไทยกับว่าลาวครับผมเฮ็ดคลิปนะครับเนาะพี่น้องเนาะ อันเมียเป็นคนไทยครับผม ก็บอกไทยนะเมียครับบางทีผมก็เป็นคนลาวผมก็บอกอีสานครับเนาะ ก็เลยเป็นการบอกไทยกับคนลาวสมกันครับผม ฝากพี่น้องนะครับเด้อ ฝากพี่น้องเบิ้งเป็นกำลังใจตามข้อบันทุงนะครับผม ที่น้ำมันแดงอย่างนี้ครับ น้ำมันแดงเราใส่มันกุ้งไปนะครับเนาะ เรา
ได้
เรามันกุ้งที่อยู่หัวมันครับผมแกะตอนแกะล้างครับเก็บแกะมันกุ้งแยกออก แล้วทีนี้เอามามามาปรุงกับ เครื่อง เครื่องหมกเรา หมกได้กลิ่นหอมมันกุ้งเนาะ อร่อยครับ พี่น้องครับ คำยังไง อืม โดดครับ
จัดไป ลูกโดดยังหวานอะคิดดู
อืม อืม ครับ หอมมันที่หัวกุ้งออกมาโอ้มันเป็นหมกครับพี่น้องหอมแซ่บ เนื้อหวานนุ่ม ถ้าเกิดเห็นว่ามันดีก็ฝากติดตามนะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยครับผมเป็นกำลังใจให้ช่องตั้มครัวบ้านทุ่งทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ